จะติดไฟทั้งหมดพอสตาร์ทรถปุ๊บไฟจะขึ้นเป็นไฟ daytime แบบนี้เลยนะคะจะขึ้นติดตลอดเลยนะคะ ต่อไปไฟหรี่ค่ะ พอเป็นไฟหรี่นะคะ ไฟตัว C จะติดนะคะ แล้วก็ไฟสามดวงตรงตัวฟอร์ดนะคะ ก็จะติดนะคะ อันนี้คือไฟหรี่นะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกติดนะคะไฟปกติค่ะ ไฟปกติจะเป็นตรงลูกแก้วสี่เหลี่ยมๆนะคะ ก็จะติดนะคะ ไฟสูงค่ะ ไฟสูงจะเป็นไฟเข้มๆนะคะ ไฟเข้มๆนะคะ ตรงข้างๆกับไฟสามขีดนะคะ ติดหมดนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวติดนะคะพอเวลาเป็นไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ติดหมดเลยนะคะ ข้างนี้ก็ติดนะคะ ไฟฉุกเฉินค่ะ ติดหมดเลยนะคะ เรื่องของระบบไฟนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สำนักนะคะ กับแฟนพี่สำนักนะคะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่กำลังติดตามแนนจากช่องทาง YouTube ค่ะ แนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ โดยทีมงานฟอร์ดสุดซอยนะคะ ที่ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งมอบรถให้กับพี่สำนักกับแฟนนะคะ ที่ หน้าบ้านเลยนะคะ ขออนุญาตมอบกุญแจนะคะทรง XLT แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจแท้นะคะ แต่ว่ารถเราเป็นรุ่น XL Plus นะคะ ขออนุญาตมอบให้วันนี้เลยนะคะ พี่ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจแนนนะคะ ให้แนนมาส่งรถนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอคำถามสัก 2-3 คำถามนะคะ พี่รู้จักแนนจากช่องทางไหนคะ
ช่อง YouTube ค่ะ
YouTube นะคะแล้วก็เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เอาความรู้สึกแรกเลย
ค่ะ โอ้ถูกใจมากค่ะ ชอบค่ะ
คันใหญ่ไหม
คันใหญ่มาก สวยมากค่ะ
โอเคค่ะ จะบอกว่าสีนี้นะคะ เป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฟอร์ดแบบจะผลิตน้อยมากแล้วกว่าเราจะได้มาคือแบบว่าต้องสู้สุดฤทธิ์เลยพี่สีนี้เลยนะคะ แล้วก็อยากได้มาส่งรถที่ไหนคะพี่บอกท่านผู้ชมนิดนึง
ที่พันท้ายนรสิงห์ค่ะ สมุทรสาครค่ะ
ที่วัดพันท้ายแถวแถววัดพันท้ายนะคะโอเคค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าซื้อรถทำยังไงยากไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราเป็นพี่เป็นผู้รับเหมาด้วยเนาะว่ายากไหมผ่านยากไหมอะไรเงี้ยค่ะลอง
โอ้ไม่ยากเลยค่ะ ติดต่อคุณแนนได้เลยค่ะ
โอเค
ฟอร์ดรัชดา ค่ะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวแนนขออนุญาตอธิบายตัวรถนะคะ ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะคะ พี่สำนักไม่ค่อยพูดเลยเนาะ <laughs> โอเคเนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนอธิบายตัวรถนะคะ กับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะคะรถเรานะคะเป็นรุ่น 4 ประตู XL Plus นะคะ เป็นโฉม 2021 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นโฉมของปีหน้าเลยนะคะ กระจังเนี่ยจริงๆแล้วกระจังของเราเป็นกระจังใหม่แล้วนะคะ กุญแจปกติกุญแจ XL Plus น่าจะเป็นกุญแจแบบธรรมดา แต่ก็คือถ้าเป็นรุ่นใหม่คือจะเป็นรีโมทมาให้จากศูนย์เลยนะคะ อันนี้คือเป็นโฉมใหม่จริงๆ แล้วแนนถ่ายให้ดูไหมคะพี่ว่ารถผลิตเมื่อไหร่
ถ่ายค่ะถ่าย
ใช่เนาะคือเพิ่งผลิตสดๆร้อนๆเลยนะคะแล้วก็รถเป็นรถใหม่จริงๆนะคะแล้วก็หายากมากๆด้วยนะคะรอสักระยะหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะแรงม้าจะอยู่ที่160แรงม้านะคะเกียร์ธรรมดา6 speed นะคะเห็นบอกว่าที่รถวิ่งเข้ามาคันใหญ่มากไหมใหญ่กว่าของเดิมไหมพี่
ใหญ่ครับใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่มากเนาะ
ใหญ่มาก
เห็นในคลิปตอนแรกคิดว่า
คิดว่าไม่ใหญ่ขนาดนี้
โอเคแต่พอตัวจริงใหญ่เลยนะคะพี่โอเคค่ะคืออยากให้ท่านผู้ชมแบบ
ใหญ่
เขาเรียกว่าอะไรคะบอกว่าแบบรถมันใหญ่จริงๆเพราะว่าทุกคนพูดเหมือนกันเลยเวลาดูในคลิปอะไม่ค่อยใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอตัวจริงอะคับซอยเลยพี่เนาะครับ
สูงขนาดนี้เลย
ใช่สูงมาก
สูงมากเลย
สูงใหญ่มากค่ะ อันดับแรกนะคะแล้วคันนี้นะเราแต่งแบบว่าจัดเต็มจริงๆพี่พอแต่งแบบเต็ม steam แบบเนี้ยมันจะทำให้แบบว่ารถก็คือยิ่งใหญ่เข้าไปอีกกว้างก็กว้างกว้างอยู่แล้วก็กว้างขึ้นไปอีกนะคะโดยสกู๊ปนะคะสกู๊ปเนี่ยจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะทรงแรดนะคะซึ่งอันเนี้ยจะหนามากแล้วก็จะใหญ่มากทำให้มันดูแบบเต็มซุ้มเลยพี่ลองกดกุญแจนิดนึงว่าเรามีนะเรามีไฟมัดแตงแบบนี้ด้วยนะคะแล้วเป็นโฉมใหม่ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นไฟสี่เหลี่ยมเลยนะคะปกติจะเป็นไฟกลมๆอันนี้คือเป็นโฉมใหม่เนี่ยจะเป็นไฟสี่เหลี่ยมแล้วนะคะกดอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ จะเห็นว่าแบบไฟสวยนะคะอันนี้คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะเป็นสีส้มให้แต่เวลาเราสตาร์ทรถนะคะไฟตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะมันก็จะติดตลอดเป็นไฟ daytime เลยนะคะอันนี้สวยงามมากๆแล้วก็ชุดของเรานะคะชุดนี้เขาเรียกว่าเป็นชุด F150 Spider นะคะตัวนี้คือจะกว้างมากๆเลยทำให้แบบว่าดูหน้าแบบใหญ่มากๆนะคะเพราะว่า กันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้านะคะจะกว้างกันชนหน้าก็ใส่มาให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีไฟตัว C นะคะเป็นของแบบนี้เลยนะคะ ของ Spider แบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีไฟ3จุดแบบนี้ด้วยนะคะเวลาเราเปิดไฟหรี่ไฟก็จะติดนะคะของเดิมนะคะที่เป็นกันชนหน้านะคะนั่นก็คืนให้ด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะได้ทั้งชุดใหม่ไปด้วยแล้วก็ชุดเก่าก็คืนให้ด้วยนะคะไฟตัดหมอกเราก็ใส่ให้นะคะปกติเอกพัฒน์จะไม่มีไฟตัดหมอกเนาะอันนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะครอบชุดครอบนะคะก็ใส่ให้นะคะชุดครอบไฟหน้านะคะคือด้านหน้าก็ดูแบบดูดุดันดูสปอร์ตดูเร้าใจมากๆเพราะว่าสีก็คือเป็นสีแดงนะคะ พอเปิดโช้คมานะคะเราก็จะเปิดฝากระโปรงมาจะเห็นเป็นโช้คคู่หน้าเลยนะคะจะทำให้พี่เนี่ยไม่ต้องแบบว่า เอื้อมเปิดอันนี้รถคันเก่าของพี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ครับอย่างนี้
เป็นแบบยกก้านเนาะแต่อันนี้คือเป็นโช้คแล้วนะคะพี่เปิดได้สบายเลยแล้วเดี๋ยวพี่ลองเทียบดูนะเครื่อง แน่นมากๆแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะเครื่องแน่นมากคือถ้าพี่เทียบกันอ่ะอันนั้นคือจะแบบเล็กหน่อยใช่ไหม
เล็กครับเล็ก
อันนี้คือเครื่องใหญ่มากๆนะคะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยยกสูงขึ้นมาเกือบเท่าฝากระโปรงทำให้พี่ลุยน้ำได้เลย80เซนหรือ800มิลลิเมตรนะคะเกือบเท่าฝากระโปรงเลยนะคะพี่เวลาลุยน้ำเนาะ
เท่าภูเขาเลย
ใช่พี่ลุยคือแบบลุยได้เลยแล้วก็เครื่องคือจะแน่นมากๆคือไม่มีช่องว่างตรงไหนเลยพี่แล้วก็เครื่องใหม่มากๆนะคะ อันนี้คือโฉม 2021 แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นที่พักหม้อน้ำนะคะ เขาก็จะมีสีให้เราดูว่าเราควรจะเติมน้ำหรือว่าน้ำมันจะอยู่ในระดับไหนนะคะ เราจะได้รู้ว่าน้ำควรอยู่ในระดับไหน แต่ถ้าน้ำมันลดลงไปอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าแล้วก็วิ่งเข้าโชว์รูมได้เลยนะคะ แต่โดยปกติแล้วถ้าเราเช็คระยะปีละ1ครั้งเนี่ย ช่างเขาจะดูแลให้เราเองเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ส่วนตัวนี้ที่เราเติมได้คือจะเป็นที่พักไม่ใช่ค่ะ เป็นที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เราเติมได้ตลอดเลยนะคะ เป็นฝาสีฟ้า นอกนั้นฝาสีดำเนี่ยเดี๋ยวช่างเขาจะดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือรับประกันจาก ฟอร์ด นะคะ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลด้วยนะคะ เข้าเช็คระยะได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ฟรีค่าแรง 5 ปีหรือว่า 5 ครั้งเลยนะคะ อันนี้ออปชันคือเยอะเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะคันนี้เดี๋ยวเราดูตัวแม็กกับยางก่อนนะพี่เนาะของเรานะคะ เลือกเป็นแม็กนะคะ เหมือนเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามนะคะ คือเวลาจอดเนี่ยเขาก็จะวงเขาก็จะสวยเวลาขับวงก็จะสวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางฮันคุกนะคะ ซีรีส์จะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ที่เราเห็นเนี่ยคือแค่ขอบ 16 นะ แต่ขอบ 16 คือใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อของ F150 Spider ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบนี้ให้เราแล้วนะคะ แล้วก็ยางฮันคุกเนี่ยเป็นยาง all terrain นะคะ เพราะว่ามันจะเป็น AT2 ใช่ไหมคะ สามารถขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยอะค่ะพี่ ทั้งถนนเรียบขรุขระนะคะ ก็คือสามารถขับได้เลยนะคะ ถ้าวิ่งถนนเรียบเนี่ยก็ไม่มีเสียงด้วยนะคะ ล้อก็จะแบบวิ่งไม่มีเสียงบางยี่ห้อหรือว่าบางรุ่นเนี่ยมันจะมีเสียงนะคะ แต่นี้ไม่มีเสียงเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญลายกราฟิกนะคะ ของเราติดแบบนี้ให้ทั้งคันเนี่ย อันนี้คือจะเป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ เป็นลายสายฟ้านะคะ ซึ่งลายสายฟ้าเนี่ยจะไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็จะแบบกำลังดี แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะแบบทั้งความหมายก็ดีด้วยสายฟ้านะคะ แล้วก็ลายก็ไม่เยอะมากคือกำลังดี แล้วก็พอรถเราสีแดงแล้วติดเป็นลายสีดำเนี่ยมันก็จะดูแบบดูขัดตัดกัน แล้วมันก็จะดูสปอร์ตขึ้น ใช่ดูเด่นขึ้น ต่อมานะคะ เบ้ารองมือนะคะ ก็ติดให้ด้วยนะคะ กันสาดติดให้ 4 ชิ้นเลยนะคะราวหลังคาทรง Wildtrak นะคะ ก็ติดให้ด้วยนะคะ สีดำด้าน คือพอรถเราเป็นสีแดงแล้วติดอะไรที่เป็นสีดำมันก็จะดูแบบดูเด่นขึ้นดูตัดกันนะคะ แล้วก็ฟิล์มติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ ของแนนคือติดฟิล์มเซรามิกทุกคันเลยนะคะ จะแพงกว่าอันอื่นก็จริงแต่แนนเอาให้ลูกค้าแบบนี้เลย เพราะว่าเวลาเราอยู่ในรถอะค่ะ มันไม่ร้อนแล้วก็มองออกมาแบบสว่างมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ไม่ใช่แต่งให้ข้างนอกอย่างเดียวนะคะ ข้างในก็แบบข้างในก็กว้างนะพี่เวลานั่งคือแบบกว้างมากๆอ่ะข้างในก็คือจะมีเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่ให้นะคะ แล้วเบาะหนังเนี่ยถ้าเราไปติดด้านนอกใช่ไหมคะเขาจะติดกาว เราจะได้กลิ่นกาว คือจะเหม็นกลิ่นกาวตลบอบอวนเลย แต่ของเราอ่ะจะเย็บขึ้นรูปมาใหม่เลยค่ะ แล้วเป็นตะเข็บคู่ด้วย ฉะนั้นเนี่ยพี่จะไม่ได้กลิ่นกาว เราก็จะสบายสบายขึ้นไม่มีกลิ่นกาว เราเย็บขึ้นรูปมาใหม่เลย แล้วก็ทำแผงประตูให้ด้วยทำขีดกลางสีแดงให้ด้วยเพื่อความสปอร์ต แล้วก็มีปักพนักพิงให้ด้วยนะคะ อันนี้คือทำให้ทั้งคันเลย แล้วก็ พรมกระดุมนะคะ ติดให้รอบคันนะคะ scuff plate ชายบันไดกันรอยก็ติดให้ทั้งหมดเลยนะคะ 4 ชิ้น 4 ประตูเลยนะคะ ไฮไลท์นะคะก็จะอยู่ที่ตรงหน้าจอนะคะ หน้าจอคันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ Android นะคะ เป็นหน้าจอ touch screen ตัวนี้ถ้าเราเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi นะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้เลยนะคะ แล้วกล้องนะคะ พี่จะไม่เห็นเลยกล้องหน้าอยู่ตรงไหน กล้องหน้าจะแอบอยู่หลังกระจก นะคะ จะแอบอยู่หลังกระจก ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยจะผ่านหน้าจอนี้เลย เวลาเราเปิดปุ๊บ มันก็จะโชว์ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ แล้วกล้องถอยหลังก็จะผ่านที่หน้าจอตัวนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง หน้าจอตัวนี้ถ้าเราดูกล้องหน้ากล้องหลังดูได้หมดเลย เวลาเปิดประตูสถานะประตูเปิดก็จะผ่านที่หน้าจอเหมือนกัน เปิดแอร์สถานะก็โชว์ที่หน้าจอเหมือนกัน ดีมากๆเลยจอตัวนี้นะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เป็น 160 แรงม้าเนาะ XL Plus แล้วก็ ราคายังไม่ข้าม 800,000 เลยแต่ออปชั่นแบบคือเยอะมากๆนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ของเราเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัย e-part ซึ่งตอนนี้น่าจะบอกได้เลยว่าเป็นเจ้าเดียวเลยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยเป็นแบบ e-part แบบนี้นะคะ ซึ่ง เราไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันพวงมาลัยเลยนะคะ เพราะมันเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ
อันนี้ให้กดได้ไหม
และไฟฟ้านะคะก็จะแบบว่ามีน้ำหนักเบานะคะ เวลาที่เราขับด้วยความเร็วช้าๆเนี่ยพวงมาลัยจะเบา หมุนแบบเบาได้เลย ทั้งๆที่แบบว่ารถคันใหญ่แต่ทำไมพวงมาลัยเบาเพราะว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แต่พอเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงขึ้นเนี่ยพวงมาลัยจะหนักขึ้นทำให้รถเราเนี่ยเกาะถนนมากยิ่งขึ้น และเราก็จะขับขี่ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง เรื่องของการขับขี่นะคะ เรื่องของฟังก์ชันของเครื่องเสียงนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลยนะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย เวลาเราขึ้นปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ กระจกประตูก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็กระจกประตูเป็นไฟฟ้ายังไม่พอนะคะ สามารถ บานคนขับเนี่ยเป็นออโต้ด้วยนะคะ กดครั้งเดียวก็ลงออโต้ขึ้นครั้งเดียวก็ขึ้นออโต้ด้วยนะคะ คือออปชันเยอะมากๆ ทั้งลุยน้ำ 80 เซน มีโช้คฝากระโปรงหน้า มีกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย รถก็แบบพวงมาลัยก็เป็น power ไฟฟ้าด้วยนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูจะถ่ายให้ดูด้านหลังว่ากว้างเหมือนกันนะคะ พี่ข้างหลังก็กว้าง ข้างหน้าก็กว้างนะคะ แล้วรถก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะชัสซีนะคะของเราเดี๋ยวพี่จะเห็นว่าแบบชัสซีของเราจะแบบขึ้นรูปเป็นแบบอย่างใหญ่อย่างยาวเลยนะคะ ถ้าพี่แบบว่ามีคันนู้นอยู่แล้วอ่ะพี่ลองดูชัสซีจะเห็นชัดๆเลยว่ามันใหญ่จริงๆพี่
ใหญ่ครับใหญ่
มันใหญ่แล้วก็คือขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตัน 1,300 กิโลพี่บรรทุกได้เลยนะคะ 1,300 กิโลกระบะก็ใหญ่ด้วยนะคะ สูงใหญ่พี่บรรทุกได้เลย 1,300 กิโล
ใหญ่มากสมส่วน
ใช่
สมส่วนดี
1,300 กิโลหรือ 1.3 ตันนะคะนี่บรรทุกได้เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนั้นติด 4x4 ให้เท่ๆเนาะพี่เนาะแล้วก็ roll bar เหล็กนะคะ Outlander นะคะที่ติดให้เป็น 4 wheel drive นะคะอันนี้คือมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะตรงนี้เราก็ใช้งานได้จริงของพี่ทำรับเหมาเนี่ยพี่ขนของพี่ไม่ต้องกังวลเลยว่าเอ๊ะมันจะแตกมันจะหักคือใช้งานได้เลยสมบุกสมบันได้เลยออฟโรดได้เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีชุดครอบไฟท้ายให้แบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านหลังนี่อันนี้กันชนท้ายนะคะก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ Outlander ซึ่งอันนี้คือพิเศษตรงที่ว่าสามารถลากเรือได้ด้วย ลากรถได้ด้วยนะคะคือเรามีเรือเรามีรถเราสามารถลากได้เลยนะคะแล้วก็มีไฟถอยด้วยนะคะอันนี้คือเวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็จะสว่างมากๆเลยนะคะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยคือใช้งานได้จริงเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้นั้นก็จะใส่ให้นะคะเป็นลายกราฟิกเป็น Ranger นะคะแล้วก็จะมีลายยางให้แบบนี้ด้วยนะคะฝาท้ายก็ติดปลายดาบให้กระบะ liner ก็จะเป็นของ Ford นะคะส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีตัวนี้ เป็นโช้คฝาท้ายให้ด้วยเวลาเราเปิดก็จะสบายเลยพี่เปิดเป็นลิฟต์ได้เลย อุปกรณ์เนี่ยค่ะนั้นก็คืนให้ทั้งหมดเลยนะคะกันชนด้านหน้ากระจังหน้ากระจังหน้าเป็นแบบใหม่แล้วนะคะแบบใหม่ของกระจังหน้าก็จะเป็นตาตาถี่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็เครื่องเสียงเดิมนะคะชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินผ้าคลุมรถมีให้หมดคืนให้หมดเลยนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะคะ เยอะไหมพี่ตั้งแต่พูดมานั้นพูดมาตลอดเลย <laughs> พี่ยืนทางนี้เลยค่ะครบไหม
ครบค่
ครบครับ
เยอะไหม
ะ เยอะ
เยอะ
เยอะไหม
มากค่ะ
ครับเยอะ
เยอะนะคะ
ประทับใจมากค่ะสวยมาก
ประทับ โอเคเห็นบอกว่ารถแบบคือใหญ่จริงๆนะคะ
ค่ะ
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่กว่าที่เราเคยใช้ด้วยเนาะพี่เนาะ สุดท้ายแล้วฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงจ้ะพี่
สนใจรถฟอร์ดนะคะ ติดต่อคุณแนนค่ะ ฟอร์ดรัชดาค่ะ ง่ายมากค่ะ ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะที่แบบว่าไว้ใจแนนให้แนนมาส่งรถนะคะแล้วก็ซื้อรถกับแนนนะคะดูแลกันตลอดไปนะพี่นะมีอะไรโทรหาแนนได้นะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจรถฟอร์ดนะคะก็อย่าลืมนะคะโทรมาสอบถามแนนได้นะคะสั่งจองรถกับแนนได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะแล้วก็การส่งมอบรถนะคะให้กับลูกค้านะคะท่านอื่นๆนะคะแล้วก็การตกแต่งรถสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแนนสอนวิธีการใช้งานตัวรถค่ะ พี่สำนักเนาะ นี่อ๋อที่บอกลูกชายใช่ไหมพี่อ๋อโอเค
ถ่ายดูทุกวัน นี่ดูจนเป็นรถตัวนี้เลย
<laughs>
ดูจนเป็นรถเลย
อ๋อ ดูจนออกมาเป็นรูป
ดูจนเอารถ
ไปเดี๋ยวแนนพา
เดี๋ยวนะ
ใช้งาน มาขับเองใช่ไหมลูกขับโอเค ยังเด็กอยู่เลยป่ะมา
กว่าแล้ว
ค่ะ โอเคมาเดี๋ยวพี่สอนวิธีการใช้งาน อันดับแรกเลยนะครับรถเราเป็นเกียร์ธรรมดาต้องเข้าเกียร์ว่างทุกครั้งแล้วก็เหยียบคลัตช์เวลาสตาร์ท สตาร์ทได้เลยค่ะ เหยียบคลัตช์ด้วยนะลูก เหยียบคลัตช์ให้สุดเกียร์ว่างแล้วสตาร์ทโอเคเบาะนะคะเวลาปรับเราปรับทางด้านนี้ค่ะ ดึงขึ้น ดึงได้ไหมเอ่ยตรงนี้ค่ะ เลื่อนเข้าได้เลย
เออคือกันนะ
ใช่แล้วก็พวงมาลัยปรับทางด้านนี้นะคะถ้าเราจะปรับลงปรับขึ้นนะคะเราปรับทางด้านนี้ได้เลย อย่างนี้นะคะเอาวันนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะปึ๊บเปิดแอร์ก่อนกดปุ่มตรงนี้ค่ะตรงกลางด้านบน ด้านบนสุดใช่ค่ะอันนี้คือเปิดอัตโนมัติเลยนะคะต่อไปพวงมาลัยนะคะฝั่งขวาจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของมีเดียนะคะปรับเบาะปรับแล้วพวงมาลัยปรับแล้วนะคะมาที่พวงมาลัยนะคะปึ๊บทางด้านนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า รถเราวิ่งได้กี่กิโลวิ่งมาแค่97กิโลเองนะคะอันนี้คือว่า จากโชว์รูมมาที่นี่เลยนะคะรถเราเป็นรถใหม่ป้ายแดงขึ้นเทรลเลอร์จากฟอร์ดมาลงที่โชว์รูมแล้วเราก็ขับมาให้ที่นี่นะคะต่อมานะคะ อันนี้เป็นหน้าจอนะคะต่อไปกระจกนะคะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะปรับซ้ายขวาทางด้านนี้นะคะปรับขึ้นลงนะคะทางด้านนี้นะคะกระจกถ้าไม่ได้ปรับเอาไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็เรื่องของไฟอันนี้คือไฟปกติไฟหรี่ไฟปกตินะคะส่วนไฟหน้าจอคือทางด้านนี้นะคะ จะเป็นไฟ dimming เนี่ยนะคะเพิ่มลดขนาดที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นในเรื่องของไฟฟ้าระบบไฟทั้งหมดเลยนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะถ้าสีแดงคือจะปิดนะคะสีเขียวคือเปิดไว้นะคะแล้วก็ ของเราเป็น central lock นะคะอันนี้คือเป็นฝากระโปรงด้านหน้าพอเป็น central lock แล้วเนี่ยเวลาเราจะเปิดถังน้ำมันปุ๊บเราเปิดทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาเปิดฝาถังน้ำมันได้เวลาเติมน้ำมันควรดับแอร์ดับเครื่องแล้วก็เปิดทางด้านนี้นะคะน้ำมันเราเติมดีเซลได้นะคะดีเซลปกติ B7 นะคะพรีเมียมได้นะคะ B20 นะคะ แล้วก็กระจกประตูนะคะเป็นไฟฟ้านะคะทั้งหมดเลยแต่ว่าบานคนขับจะเป็นออโต้เนี่ยเลื่อนครั้งเดียวเป็นลงออโต้เลยนะคะเลื่อนขึ้นทีเดียวก็เป็นออโต้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ รถเราติดฟิล์มมาอย่าเพิ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณ7วันนะคะเพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มนะคะฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมด้วยนะคะเดี๋ยวแนนไปอธิบายในเรื่องของหน้าจอทางด้านนู้นเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอ เนี่ยเครื่องใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวแนนสอนวิธีปิดอันนี้นะพี่เนาะเวลาปิดใช่ไหมคะพี่ดึงแค่ตรงเนี้ยค่ะปกติลูกค้าจะแบบว่าปิดแค่นี้มันก็จะไม่ค่อยแน่นมันต้องดันใช่ไหมแต่เวลาที่เราปิดจริงๆอะค่ะพี่ปิดแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ปล่อยเนาะ เดี๋ยวแนนบอกให้ดูก่อน ที่ไฟของเราอะค่ะที่ทำอะค่ะที่จะไม่เห็นเลยว่ามันแกะโคมออกมาเห็นไหมคะเขาจะติดงานเนียนมากๆเลยนะคะเวลาปิดนะคะพี่ปิดอย่างนี้เลยนะปล่อยเลยนะ แค่นี้นะคะพอดันลงมามันก็ปิดแน่นแล้วนะคะเพราะว่าฝากระโปรงจะแบบหนักเนาะ ใช่ โอเคค่ะ ขออนุญาตขึ้นรถนะคะ ของเราอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มีไหมคะ มีอยู่เนาะเดี๋ยวเราเปิดอินเทอร์เน็ตกัน จ้ะจะได้ทำให้ดูเนาะอันดับแรกเดี๋ยวจะพาดูกล้องก่อนเดี๋ยวดูกล้องก่อนนะคะเวลาเราจะเปิดกล้องหน้าเราเปิดที่จุดสี่เหลี่ยมแบบนี้ ปึ๊บเลื่อนมาอันนี้เหมือนแท็บเล็ตเราเครื่องหนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวดูกล้องหน้านี่กล้องหน้าเห็นไปถึงนู่นเลยนะคะ ต้นไม้ไปนู่นเลยนะคะอันนี้ก็คือมันจะเป็นมุมกว้างเลยนะคะกล้องหน้าใช้ได้นะคะต่อไปลองกล้องหลัง เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคลัตช์ เหยียบเบรกด้วย เวลาเขาใช่ค่ะ กล้องถอยหลังนะคะจะมีบอกเลยนะคะเขียวเหลืองแดงแบบนี้นะคะกล้องถอยหลังใช้ได้นะคะเข้าเกียร์ว่างได้เลยค่ะดึงลงมาปกติ โอเคค่ะเวลาเปิดแอร์เราเปิดปุ่มนี้ทีเดียวเลยนะคะนี่เป็นความแรงของแอร์อันนี้เป็นความเย็นนะคะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะปกติตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จกล้องนะคะแต่เรากล้องเนี่ยเราเดินอะไรให้หมดแล้วตรงนี้เราก็ยังใช้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้แล้วก็จะมีตรงกลางตรงนี้คอนโซลนะคะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้อีกนะคะอันนี้เป็นสายเสียบ USB